ตอนที่ 580 ชนะในทันที อัศเจรี บางคนตกใจเกินกว่าจะพูดเมื่อเห็นฉากนี้ ไม่กี่นาทีต่อมา ทันใดนั้นก็มีเสียงพร้อมกัน เป็นไปได้ยังไง ผู้เล่นคนอื่นๆทั้งสองด้านมองหน้ากันราวกับว่าพวกเขาไม่เข้าใจฉากที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา หากฉินเฟิงไม่ได้สนใจในเวลานั้น สายตาของพวกเขาก็รีบเดินไปหาน้องชายชาญ และมีดของอยู่ยงก็ปักลงบนคอของน้องชายคนหลัง จู่ๆพี่ชานก็ดิ้นรนและปล่อยให้มีดบาดคอของเขา มูลค่าชีวิตลดลงเกือบครึ่ง แต่เขาตบพื้นด้วยฝ่ามืออีกครั้ง และทันใดนั้นรอยแตกก็เปิดขึ้นจากพื้นดินที่ฝ่ามือของเขาติดอยู่ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าคินเฟงจะได้รับการเตรียมพร้อมมานานแล้ว แต่ก็พุ่งขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเขาสามารถระงับอยู่กลางอากาศได้โดยอาศัยกระแสลม หลังจากนั้นฉันเห็นคินเฟงโบกดาบยาวอยู่ในมือ เงาดาบนับพันถูกเรียกขึ้นมาจากอากาศตามปลายดาบยาวของเขา และตกลงไปที่พี่ฉาน แม้ว่าพี่ฉานจะติดผ้าคลุมป้องกันไว้กับร่างกายของเขาล่วงหน้า แต่ภายใต้การโจมตีที่รุนแรงร่างกายของเขาและฝาครอบป้องกันก็ถูกกระแทกขึ้นไปในอากาศ ชินเฟิงมองดูเขาอย่างไร้ความรู้สึก ก้าวลงจากพื้นอีกครั้งและรีบเดินไปข้างหน้า 440 ของเขา แชงเก้ต้องการยกดาบยาวขึ้นแต่ในเวลานี้เขาก็พบว่าแขนของเขาเจ็บมาก เมื่อเขาเห็นสภาพเขาก็ตระหนักว่ามีหนังพิเศษอยู่บนร่างกายของเขา สถานะนี้เป็นเรื่องธรรมดามาก แต่ปัญหาก็คือสำหรับบัฟธรรมดาธรรมดาเขาไม่มีทางแตะต้องมันได้ เพราะมีรอยเลือดสีดำเข้มบนแขนของเขา รอยเลือดนั้นดูเหมือนจะควบคุมร่างกายของเขา คุณทำอะไรกับฉัน ซานเกอร์รู้สึกไม่ดีและอดไม่ได้ที่จะถามฉินเฟิง คินเฟงกางมือออกแล้วพูดกับเขา ไม่มีอะไรมันเป็นแค่เทคนิคเล็กๆน้อยๆกิจกรรมนี้ไม่ได้บอกว่าคุณไม่สามารถใช้ทักษะได้ใช่ไหม คุณไปเอาทักษะแปลกๆแบบนี้มาจากไหน พี่ฉันถามอีกครั้ง เพราะเขารู้ดีว่าในระหว่างกิจกรรมนี้ ผู้เล่นไม่มีทางเปิดกระเป๋าเป้และสิ่งของอื่นๆได้ดังนั้นพวกเขาจึงใช้มันได้โดยการหยิบอุปกรณ์และฐานเท่านั้น แต่ฉินเฟิงมองเขาอย่างว่างเปล่าแล้วพูดว่าทำไมฉันถึงต้องบอกคุณ หลังจากพูดสิ่งนี้แล้วเขาก็รีบวิ่งออกไปอีกครั้ง ครั้งนี้ความเร็วของเขาเร็วขึ้นกว่าเดิม และเขาก็ตบไหล่พี่ฉานโดยตรง ครึ่งหนึ่งของร่างกายของพี่ฉานแตกสลายทันที ฉินเฟิงเหวี่ยงดาบยาวของเขาอีกครั้งและตัดหัวเขา ช่วงเวลาที่คินเฟงฆ่าบราเธอร์ชานประสบการณ์และคะแนนทั้งหมดของฝ่ายหลังก็อยู่ในมือของคินเฟง เขายังแสดงอารมณ์เล็กน้อยและพูดว่าฉันไม่ได้คาดหวังให้ผู้ชายคนนี้ทำคะแนนได้มากมาย ดูเหมือนว่าฉันควรจะทำงานหนักจริงๆ เมื่อพูดเช่นนั้นเขาก็มองย้อนกลับไปที่สมาชิกในทีมของพี่ชานที่อยู่ห่างไกล สมาชิกเหล่านั้นก็มองดูคินเฟงด้วยสายตาที่ซับซ้อนในเวลานี้แต่เนื่องจากพี่ชานถูกฆ่าพวกเขาจึงไม่มีกระดูกสันหลังในเวลานี้ ชินเฟิงหาวอย่างเบื่อหน่ายและพูดต่อ พวกคุณเคยอยากฆ่าฉันมาก่อนใช่ไหม เมื่อเขาพูดสิ่งนี้ผู้คนรอบตัวเขาก็ส่ายหัวทีละคน และยังบอกอีกว่าพวกเขา AFBD ไม่มีความคิดนี้ เพื่อนร่วมทีมรู้สึกโล่งใจมากเมื่อเห็นฉากนี้ พวกเขากังวลว่าจะมีช่องว่างขนาดใหญ่ในความแข็งแกร่ง แต่ตอนนี้ที่คินเฟงกำลังนำพวกเขาอยู่พวกเขาไม่จำเป็นต้องกลัวเลย หากคุณมีความสามารถให้เราท้าทายเพื่อนร่วมทีมของคุณ ถ้าเราชนะปล่อยเราไปหากคุณชนะเราก็ยินดีที่จะสละคะแนนของเรา หนึ่งในนั้นตะโกนสุดเสียง เพื่อนร่วมทีมหลายคนรู้สึกว่านี่เป็นวิธีแก้ปัญหาเช่นกัน และพวกเขาทั้งหมดเริ่มโห่ร้องเพื่อถามคินเฟงว่าเขากล้าที่จะแข่งขันหรือไม่ เพื่อนร่วมทีมที่อยู่เบื้องหลังคินเฟงกระตือรือร้นที่จะเคลื่อนไหวและรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จะแข่งขัน ทันใดนั้นคินเฟงก็ยิ้มอย่างขมขื่น ทุกคนรู้สึกประทับใจเล็กน้อยกับรอยยิ้มของเขา แต่หลังจากนั้นพวกเขาได้ยินคินเฟงพูดว่า โง่แม้ว่าฉันจะฆ่าคุณคะแนนของคุณก็ยังเป็นของเรา ทันทีที่ประโยคนี้ถูกพูดทุกคนที่ต้องการแข่งขันกับคินเฟงก็รู้สึกเย็นชาทันที พวกเขายังมองไปที่คินเฟงด้วยความกลัวในสายตาของพวกเขา ฉินเฟิงแค่ยิ้มเยาะยกดาบยาวขึ้นช้าๆและพูดว่าไม่ต้องกังวลมันจะไม่เจ็บ เมื่อเราออกมาจากจุดฟื้นคืนชีพ เราต้องฆ่าเจ้า เพื่อนร่วมทีมศัตรูคนหนึ่งกัดฟันแล้วส่งเสียงคำราม หลังจากนั้นเพื่อนร่วมทีมศัตรูหลายคนก็รีบเร่งไปหาคินเฟง แต่ในท้ายที่สุดเขาถูกโจมตีด้วยปราณดาบจำนวนมากที่ปล่อยออกมาจากดาบยาวของคินเฟง เพื่อนร่วมทีมที่อยู่เบื้องหลังคินเฟงก็มองหน้ากันด้วยความตกตะลึงราวกับว่าพวกเขาไม่ได้ฟื้นตัวจากอาการตกใจในตอนนี้ เน็ตมองไปข้างหน้าด้วยสีหน้าซับซ้อนจนคนเหล่านั้นหายไปหมดแล้วจึงถามด้วยน้ำเสียงค่อนข้างงุนงง แล้วเราชนะเหรอ ฉันชนะ น้ำเสียงของคินเฟงราบเรียบมาก ทุกคนก็หันศีรษะไปมองเขาเช่นกัน คินเฟงกล่าวต่อไปว่า ดังนั้นคุณควรปรับปรุงความแข็งแกร่งของคุณเอง หากสถานการณ์ก่อนหน้านี้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ฉันอาจไม่สามารถปกป้องคุณได้ พวกเขาแค่ยิ้มเจ้าเล่ห์เมื่อได้ยินมัน และในขณะเดียวกันก็บอกว่าพวกเขารู้แล้ว หลังจากนั้นคินเฟงก็พาพวกเขาไปยังอีกที่หนึ่ง เพราะเขาสังเกตว่ามีกลุ่มทีมรวมตัวกันอยู่ไกลออกไป ดูเหมือนฟ้าร้องฟ้าผ่าต่อหน้าทีม นี่ยังพิสูจน์ว่าพวกเขามีแนวโน้มที่จะฆ่าบอสโลกได้ บทที่ 581 นี่คือเพื่อนร่วมทีมของคุณเหรอ เมื่อเห็นฉากนี้เน็ตก็รู้สึกสับสนเล็กน้อยและมองกลับไปที่ฉินเฟิงแล้วถามว่า ตอนนี้เราควรทำอย่างไรดี ฉันจะทำอะไรได้อีกและแน่นอนว่าฉันจะไปจับเจ้านาย คินเฟิงกล่าวและมองไปข้างหน้าอีกครั้ง อย่างไรก็ตามเน็ตยังสังเกตเห็นว่ามีคนจำนวนมากอยู่รอบๆเจ้านายในระยะไกลถ้าเขารีบเร่งแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าเขาจะไปถึงเจ้านายได้หรือไม่ มันคงจะดีไม่น้อยถ้าเขาไม่ถูกคนรอบข้างฆ่า เขามองไปที่คินเฟงอีกครั้งด้วยความกังวลและถามว่าสิ่งที่คุณพูดเป็นความจริง เมื่อเห็นเน็ตลังเลฉินเฟิงจึงยิ้มและตอบว่าคุณกลัวอะไรฉันอยู่นี่ หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็รีบวิ่งไปโดยไม่คำนึงถึงปฏิกิริยาของเน็ต เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงก็ตกใจมากเช่นกันเมื่อเห็นการเข้าใกล้ของคินเฟงแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็รู้สึกไม่น่าเชื่อถือ ฉันคิดว่าเราควรรออยู่ที่นี่สักพัก ถ้าเรารีบไปเว่ยจะคิดว่าเราอยู่กับเขา เน็ตมีความกังวลเล็กน้อย โยเดกอถามกลับว่า แต่เราไม่ได้อยู่กับเขาเหรอ อย่าพูดเรื่องแบบนั้นในสถานการณ์เช่นนี้ เน็ตตอบอย่างตกตะลึง แต่คนอื่นก็เข้าใจว่าทำไมเน็ตถึงพูดแบบนั้น เพราะคินเฟงมีความแข็งแกร่งที่แข็งแกร่งในการรับมือกับการโจมตีของคู่ต่อสู้ แต่พวกเขาเป็นเพียงผู้เล่นธรรมดา เป็นไปไม่ได้เลยที่จะปล่อยให้พวกเขาเผชิญกับอันตรายที่ร้ายแรงกว่านี้ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจะลังเลมาก อย่างไรก็ตามเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆปิดปากอย่างรวดเร็วโดยมุ่งเน้นไปที่การดูคินเฟงจัดการกับอันตรายทั้งหมดในระยะไกล ในระยะไกล ทันทีที่คินเฟงปรากฏตัวเขาก็หยิบดาบยาวออกจากมือและตัดศีรษะผู้เล่นหลายคนในทันที เมื่อมองดูหมอกเลือดที่ลอยอยู่ในอากาศ เขารู้สึกโล่งใจโดยไม่มีเหตุผล และมองกลับมาอีกครั้งเพื่อดูบุคคลปรากฏตัวในระยะไกล บุคคลนั้นก็สังเกตเห็นคินเฟงเช่นกันแต่ดวงตาของเขามีความไม่พอใจ หลังจากนั้นทันทีเขาถือโล่ในมือข้างหนึ่งและดาบในมืออีกข้าง และไปหาหมอโดยตรง แต่คินเฟงหัวเราะเสียงดังพร้อมกับแววตาที่สับสนคำถาม คุณคิดว่าความแข็งแกร่งของคุณสามารถฆ่าฉันได้หรือเปล่า หลังจากพูดแล้วเขาก็เหวี่ยงมีดทันที เพียงคลิกเดียวผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ถูกฟันล้มลง ผู้เล่นส่งเสียงคำรามออกมาแต่ไม่สามารถทำอะไรได้อีกหลังจากนั้น เขาทำได้เพียงมองดูอย่างช่วยไม่ได้ในขณะที่มือของคินเฟงตกลงไปที่หัวใจของเขาอีกครั้ง แน่นอนว่าเมื่อเขาต้องการลองเหวี่ยงดาบ เขาก็สังเกตเห็นว่าเขามี buff มากมาย buff ส่วนใหญ่ช้าลงและลดพลังโจมตี ด้วยวิธีนี้แม้ว่าเขาจะสามารถเหวี่ยงดาบได้สำเร็จก็ตาม จากนั้นการโจมตีที่ตกใส่ร่างกายของคินเฟงจะน้อยลงมาก แทนที่จะทำเช่นนี้เป็นการดีกว่าที่จะไม่ทำอะไรเลย เขาทำได้แค่รออย่างอดทนจนกว่าความตายจะมาถึง ชินเฟิงเคลียร์ผู้เล่นคนสุดท้ายได้ และมองไปที่เจ้านายตรงหน้าเขาโดยรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นของเขาแล้ว เขาหันหน้าไปมองผู้เล่นในระยะไกลที่ต้องการก้าวไปข้างหน้า แต่กลัวความแข็งแกร่งของคินเฟงและอดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ย ผู้เล่นรอบๆต้องการตำหนิคินเฟงที่ฝ่าฝืนกฎแต่พวกเขาไม่สู้กันในแง่ของความแข็งแกร่ง ดังนั้นพวกเขาจึงทำได้แค่จ้องมองด้วยความโกรธ ในเวลานี้ร่างกายของคินเฟงระเบิดปราณดาบนับพันและเมื่อเขาเหวี่ยงดาบยาวในมือ เขาก็เรียกกระแสดาบหลายสายขึ้นไปในอากาศ สังหารครั้งที่2หากคุณทำการโจมตี 10,000 ครั้งภายใน 1 นาทีจะมีโอกาส 25% ที่จะโจมตีคู่ต่อสู้อย่างร้ายแรง นี่คือสิ่งที่คินเฟงต้องการ สัตว์ประหลาดตรงหน้าเขาลดพลังชีวิตลงทันที ผู้เล่นที่อยู่รอบๆต่างตกตะลึงเมื่อเห็นฉากนี้ พวกเขาไม่มีประสบการณ์การเล่นเกมเลย 0 ขอดอกไม้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อหลายร้อยคนโจมตีสัตว์ประหลาดตัวเดียวกันมาก่อน แต่ผลตอบรับสุดท้ายเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ยังน้อยมาก ตอนนี้คินเฟงเพิ่งฆ่าสัตว์ประหลาดด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว สิ่งนี้ทำให้พวกเขาไม่สมดุลในใจอย่างมาก ตอนที่คินเฟงกำลังจะหยิบอุปกรณ์บนพื้นทันใดนั้นเขาก็คิดถึงเพื่อนร่วมทีมของเขา และเทียน SHI ก็เคลื่อนไหวไปหาพวกเขาเช่นกัน เพื่อนร่วมทีมรีบวิ่งไปเมื่อเห็นสัญญาณของคินเฟง ผู้เล่นรอบๆเห็นคินเฟงพูดและหัวเราะกับคนเหล่านั้นดังนั้นพวกเขาจึงเข้าใจว่าคนเหล่านั้นเป็นพันธมิตรระยะสั้นกับคินเฟง พวกเขาอิจฉามากเช่นกันโดยคิดว่าพวกเขาควรเป็นคนที่สร้างพันธมิตรกับคินเฟงไม่ใช่คนเหล่านั้น บ้าเอ๋ยทำไมไม่เป็นฉัน ฉันยังต้องการสร้างพันธมิตรกับเขาด้วย เพื่อที่ฉันจะได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดี ยังไงก็ตามคนที่ชื่อคินเฟงควรเป็นแชมป์ขององค์การแข่งขันครั้งนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน แต่คนอื่นๆไม่มีอะไรนอกจากความอิจฉาริษยาในใจ อีกไม่นานก็ถึงเวลาเล่นเกม ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือคินเฟงชนะการแข่งขัน เมื่อกล่าวสุนทรพจน์คินเฟงเลือกที่จะข้ามไป คนอื่นๆบางคนก็รู้สึกงุนงงเมื่อเห็นสิ่งนี้ และรู้สึกว่านี่เป็นโอกาสที่ดีมากในการโปรโมตตัวเอง แต่พวกเขาคิดถึงความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่ง โดยคิดว่าคินเฟงดูหมิ่นการประชาสัมพันธ์ดังกล่าว ไม่เพียงแต่พวกเขายังตกใจกับภาพลักษณ์ของเขาในใจอีกด้วย ผู้ชายคนนี้ได้อะไรมาบ้าง คำถามดังกล่าวเกิดขึ้นในใจของทุกคนในเวลาเดียวกัน แม้แต่บางคนที่ปัจจุบันเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญก็ยังอยากผูกมิตรกับคินเฟง แต่ด้วยรูปลักษณ์ของแสงเทเลพอร์ต ฉินเฟิงไม่ได้ให้โอกาสพวกเขาทำเช่นนั้น บทที่ 582 การต่อสู้มากเกินไปไม่ดี เขาหันศีรษะไปมองสภาพแวดล้อมโดยรอบ และพบว่าจำนวนการเคลื่อนย้ายระยะไกลที่สูงในตอนนี้ได้เคลื่อนย้ายตัวเองไปยังหนองน้ำ เพื่อนฉันคิดว่ามันจะเคลื่อนย้ายฉันไปยังที่ปลอดภัย ฉินเฟิงอดไม่ได้ที่จะบ่นแต่ยังคงมองดูเขื่อนใกล้เคียงอย่างระมัดระวัง เพื่อหาอันตรายที่อาจเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน บอกว่ามันอันตรายมันอันตราย ในเวลาเดียวกันเมื่อเขายืนนิ่งจู่ๆฟ้าร้องก็ตกลงมาจากท้องฟ้า ทันทีที่ฟ้าร้องและฟ้าผ่าลงมาเงาดำก็ปรากฏขึ้น มันคือบุคคลผู้ที่สวมชุดคลุมต่อสู้สีดำที่เปล่งเปลวไฟสีดำ เขายืนอยู่ที่นั่นราวกับเทพเจ้าแห่งสงครามโดยมี 090 ถือหอกอยู่ในมือ รูปร่างหน้าด้านยังทำให้คินเฟงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง แต่แล้วเขาก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วด้วยสีหน้าไม่พอใจ และถามว่าคุณเป็นใครคุณอยากทำอะไร ส่งหินนั่นมาแล้วฉันจะไว้ชีวิตคุณได้ ดวงตาของเขาเย็นชาและเสียงของเขาก็เหมือนกับถ้ำเย็นๆของจิ๋วตง นอกจากนี้ยังมีความอยากรู้อยากเห็นบนใบหน้าของคินเฟงและเขาถามว่าแล้วคุณกำลังพูดถึงอะไรกันแน่ ฉันมีมันไหม คุณอยากเล่นเป็นใบ้แต่น่าเสียดายที่คุณไม่สามารถหลอกฉันได้ ทันใดนั้นเขาก็คำรามอย่างตื่นเต้นมาก จากนั้นเขาก็โบกปืนเงินในมือ เมื่อยกหอกสีเงินขึ้นร่างของคินเฟงก็ยืนตัวตรงราวกับปลาคาร์ฟในอากาศ เมื่อเขาลงสู่พื้นได้สำเร็จเขาเห็นปืนเงินแทงเขาอีกครั้งแต่เขาตะโกนใส่เขาด้วยความบ้าคลั่ง แล้วคุณพูดถึงอะไรกันแน่ เขาหลบในขณะที่ถามและในขณะเดียวกันก็มองเข้าไปในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขาเป็นครั้งคราว และสังเกตเห็นว่ามีหินสีดำอยู่ในกระเป๋าของเขา และเขารู้ว่านี่อาจเป็นสิ่งที่ชายคนนั้นต้องการ สิ่งที่คินเฟงเห็นด้านบนคือรางวัลที่ได้รับจากการแข่งขันกิจกรรมครั้งล่าสุด เขาก็ไม่อยากมอบของเช่นกัน ชายที่อยู่ตรงหน้าเขาโจมตีเร็วขึ้น โดยใช้หอกเงินและแทงอย่างต่อเนื่อง ใช้เวลาไม่นานนักที่ชั้นดินใกล้กับฉินเฟิงก็ถูกเจาะหลายรู ฉันบอกว่ามันเป็นแค่หินแต่คุณต้องการมันไหม คินเฟงอดไม่ได้ที่จะบ่น แต่เมื่อเขาได้ยินคำพูดของคินเฟงใบหน้าของชายคนนั้นก็จริงจังมากขึ้น และเขาก็ตอบว่ามันไม่ใช่หินธรรมดา นี่คือหินวิเศษที่จะนำหายนะมาสู่โลกทั้งใบ ฉันมาที่นี่เพื่อทำลายเขาด้วย แต่ฉันได้สิ่งนี้มาด้วยกำลังทั้งหมด ทำไมไม่แลกมันกับสิ่งหนึ่งและยังไงซะเราก็ไม่จำเป็นต้องทะเลาะกัน คินเฟงสร้างเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่ง ทันใดนั้นชายตรงหน้าเขาก็ตะโกนอย่างมั่นใจ ถ้าฉันมีอะไรจะแลกเปลี่ยนให้คุณ ทำไมฉันจะต้องมาคว้ามัน ชินเฟิงยิ่งพูดไม่ออกเมื่อได้ยินสิ่งนี้ จากนั้นก็บ่นอย่างบ้าคลั่ง คนดีคุณพูดตรงๆคุณมาเพื่อคว้ามันจริงๆ แต่ชายคนนั้นไม่สนใจเรื่องนี้แต่มีแสงแหลมคมแอวบเข้ามาในดวงตาของเขา และเขาก็รีบวิ่งไปหาคินเฟงอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าเขาไม่สามารถสื่อสารกับเขาได้อย่างดีคินเฟงทำได้เพียงพยายามต่อต้านอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามในไม่ช้าเขาก็ค้นพบว่าระยะการโจมตีของเขามีจำกัด และเป็นเรื่องง่ายที่จะเสียเปรียบหากเขาใช้ดาบกับหอกยาวของผู้ชาย เพราะทุกนิ้วยาวและทุกนิ้วก็แกร่ง ในเวลานี้เขายังมีการระดมความคิดและจู่ๆก็คิดวิธีที่ดีกว่า เอาละฉันจะให้บางอย่างแก่คุณแต่ข้อกำหนดเบื้องต้นคือคุณไม่สามารถทำอะไรกับฉันได้อีก คินเฟงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สับสนมาก ชายคนนั้นก็ตกตะลึงเช่นกันเมื่อเขาได้ยินมัน และในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าฉินเฟิงไม่น่าจะสามารถมอบของให้เขาได้ ดังนั้นเขาจึงมองดูเขาแล้วถามว่าคุณใจดีมาก ฉินเฟิงยิ่งทำอะไรไม่ถูกและตอบว่าพี่ชายคุณหมายถึงอะไรคุณต้องการที่จะฆ่าฉันเมื่อคุณขอสิ่งของของฉัน แต่ตอนนี้ฉันต้องการที่จะมอบสิ่งเหล่านั้นให้กับคุณ แต่คุณยังสงสัยในตัวฉัน ชายคนนั้นคิดอีกครั้งและรู้สึกว่าสิ่งที่ฉินเฟิงพูดนั้นมีความจริงบางอย่าง ดังนั้นเขาจึงไม่ควรสงสัยมากนัก ดังนั้นเขาจึงก้าวไปข้างหน้าและเตรียมพร้อมที่จะรับสิ่งนั้น แต่คินเฟงได้เตรียมการไว้แล้วและเขาเพียงแค่ร่ายคาถาอย่างเงียบๆและวงเวทก็ตกลงมาจากอากาศ เมื่อเห็นสิ่งนี้ชายคนนั้นก็ตื่นตระหนกและอยากจะวิ่งหนี แต่ความเร็วของเขาช้าลงหนึ่งก้าว มีเพียงงวงเวทปรากฏขึ้นใต้เท้าของชายคนนั้น หลังจากนั้นพลังงานดาบยังคงตกลงมาจากท้องฟ้า ชายคนนั้นทำได้เพียงยกดาบขึ้นเพื่อต้านทาน แต่ใช้เวลาไม่นานเขาก็จะหมดเรี่ยวแรงทั้งหมด เขามองไปที่คินเฟงด้วยความตกใจจากนั้นเขาก็อยากจะรีบไป แต่ฉินเฟิงสร้างแมวน้ำด้วยมือทั้งสองข้าง และเรียกรูปแบบใหม่มาไว้ในมือของเขา เงาดาบบินออกมาจากดาบยาวของเขา ชายคนนั้นตกตะลึงแล้วและในขณะเดียวกันเขาก็โกรธมากที่คินเฟงโกหกเขา แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถทำอะไรได้ เขาทำได้เพียงเฝ้าดูพลังงานดาบที่ตกใส่เขาเท่านั้น ในที่สุดขาของเขาก็อ่อนแอเล็กน้อยและเขาก็ยอมจำนนต่อพลังงานดาบที่คินเฟง 3.4 เรียกมา เกราะบนร่างกายของเขาเริ่มฉีกขาด และบาดแผลก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเห็นเขาเช่นนี้ฉินเฟิงก็ลังเลเล็กน้อยและถอนพลังดาบของเขาออกไป ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยสายตาเหนื่อยล้า และถามด้วยน้ำเสียงแหบห้าว ทำไมคุณไม่ฆ่าฉัน แน่นอนว่าคุณมีโอกาสเช่นนี้ เขาไออย่างรุนแรงหลังจากพูดสิ่งนี้ ฉินเฟิงเพียงมองดูเขาอย่างช่วยไม่ได้และพูดว่า ฉันก็ไม่อยากเป็นคนดีเหมือนกัน แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้วการต่อสู้แบบนี้ตลอดเวลาไม่ดีเลย ชายคนนั้นกระอักเลือดออกมาอีกคำหนึ่ง และลุกขึ้นยืนโดยเอามือบนพื้น บทที่ 583 ไม่ใช่ NPC คินเฟงกระแอมในลำคอและพูดต่อ ดังนั้นถ้าคุณมีสติสัมปชัญญะคุณควรออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุด หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็หันหลังกลับและเดินไปที่อื่นโดยไม่หันกลับมามอง แต่ชายคนนั้นไม่ได้ตั้งใจที่จะยอมแพ้ เมื่อมองดูการจากไปของคินเฟงเขาก็ไม่ได้ที่จะตะโกนเสียงดัง ไม่ช้าก็เร็วฉันจะยิ่งแย่ลงไปอีกและฉันจะท้าทายคุณอีกครั้งในเวลานั้น แต่ฉินเฟิงไม่ตอบสนองต่อคำพูดของเขา เพียงแค่เดินต่อไปด้วยตัวเอง ทัศนคติแบบนั้นก็เหมือนกับการไม่ใส่ใจผู้ชายเลย สิ่งนี้ทำให้คนที่ล้มเหลวอยู่แล้วรู้สึกแย่ลงไปอีก เขาส่ายหัวเบาๆยุติความคิดที่สุ่มอยู่ในใจ หลังจากนั้นฉันก็เกิดความคิดขึ้นในใจ คินเฟงยังคงเดินไปข้างหน้า ในที่สุดเขาก็มาถึงพื้นที่โล่งแต่ที่นี่เขารู้สึกอันตรายเล็กน้อย เขามองไปข้างหน้าและยังสังเกตเห็นเงา05หลายดวงที่บินไปรอบๆในระยะไกล ลางสังหรณ์ที่เป็นลางร้ายเกิดขึ้นในใจของเขาตลอดเวลา เมื่อเห็นสถานการณ์นี้คินเฟงก็เร่งฝีเท้าของเขาเช่นกัน แต่มันก็ยังสายเกินไป เขารู้สึกเพียงว่าพื้นใต้เท้าของเขานุ่มนวล และเมื่อเขากลับมามีสติอีกครั้ง เท้าของเขาก็จมลงในเทียนเฉินแล้ว แต่เขาก็รู้ด้วยว่ามีใครบางคนกำลังตั้งค่าเขาอยู่ ฉินเฟิงมองไปรอบๆอย่างรวดเร็วและทันใดนั้นก็สังเกตเห็นชายชราคนหนึ่งเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มในระยะไกล และพูดว่าคุณต้องการฆ่าฉันใช่ไหม อย่าทำร้ายเธอฉันจะกินเนื้อได้ยังไง ชายชราพูดด้วยแววตาที่ตื่นเต้น จากนั้นเขาก็หยิบมีดสั้นออกมาจากกระเป๋าเสื้อ กริชยังคงเปื้อนเลือด คราบเลือดมันผ่านมาสักระยะแล้ว แต่ในเวลานี้หลังจากที่ชายชราปรากฏตัวใกล้กับคินเฟงอย่างบ้าคลั่งมากขึ้นเขาก็เหวี่ยงกระบี่ของเขาอย่างสุดกำลัง คินเฟงเหลือบมองเขาและเยาะเย้ยร่างกายของเขาล้อมรอบด้วยชั้นของโดฉี ระเบิด สร้างความเสียหายให้กับเป้าหมาย 7 เท่าของผู้ใช้ปัจจุบันผู้ใช้จะได้รับความเสียหายย้อนกลับ 3 เท่าลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเป้าหมาย 20% และลดพลังป้องกันของเป้าหมาย 15% คินเฟงต่อยหัวของสัตว์ประหลาดทันที ระเบิดร่างของเขาเป็นชิ้นๆโดยตรง แต่ฉินเฟิงไม่มีความสุขเพราะเขาสังเกตเห็นเงาแปลกๆในระยะไกล เงาเหล่านั้นคงอยู่บนท้องฟ้า ไม่ใช่เหรอเป็นไปได้ไหมที่เราจะต้องยิงสองครั้ง ชินเฟิงอดไม่ได้ที่จะบ่นเมื่อเขาเห็นเหตุการณ์เช่นนี้ แต่ต่อมาก็พิสูจน์แล้วว่าไม่เป็นเช่นนั้น หลังจากที่เงาลอยขึ้นไปเป็นวงกลมบนท้องฟ้า มันก็กระโดดอย่างรวดเร็ว ชินเฟิงถอนหายใจด้วยความโล่งอกและจู่ๆก็นึกถึงตอนนี้ว่าเขาควรดูรางวัลที่เขาได้รับ ท้ายที่สุดแล้วรางวัลนี้เป็นสิ่งที่แม้แต่ชายชราก็อยากจะฆ่าตัวตาย เขาหยิบลูกปัดออกจากกระเป๋าเป้สะพายหลัง ไข่มุกเงา คำแนะนำ ลงมือทำแล้วสิ่งดีสิ่งดีจะเกิดขึ้น หากคินเฟงสังเกตเห็นว่ามีรอยเปื้อนในช่วงครึ่งหลังของคำอธิบาย สิ่งเดียวที่สามารถเห็นได้ชัดเจนคือประโยคข้างต้น สิ่งดีสิ่งดีเกิดขึ้นเหรอ ชินเฟิงคิดว่าการกินสิ่งนี้อาจเพิ่มคะแนนโชคได้มากมาย และคิดว่าด้วยวิธีนี้เขาควรจะสามารถค้นพบสิ่งดีสิ่งดีได้มากขึ้นโดยการสัมผัสหีบสมบัติในอนาคต เขายังรีบกินมันอีกด้วย แต่เพียงชั่วครู่เดียวเขาสังเกตเห็นว่าแขนทั้งสองของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นเปลวไฟสีแดง คนดีนี่คือสิ่งที่เรียกว่าดีเหรอ ชินเฟิงบ่นแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องการนำยาลบสถานะออกจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขาเพื่อช่วยบรรเทาสถานะ แต่ในไม่ช้าเขาก็สังเกตเห็นว่าไม่มีบัฟด้านลบในแถบสถานะของเขา และสาเหตุที่ทำให้ผมมีวอลลุ่มตามร่างกายของเขานั้นก็เป็นผลมาจากเม็ดบีดอที่เขากินก่อนหน้านี้ด้วย เขาเริ่มเสียใจที่เขากินอย่างไม่เลือกหน้า แต่โชคดีที่เขาเห็นว่าคุณลักษณะของเขาไม่ได้ลดลง และสุขภาพของเขายังคงเหมือนเดิม แค่เห็นสิ่งนี้ก็ทำให้เขามีความสุข อย่างน้อยตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขณะที่เขาคิดเกี่ยวกับประโยคนี้ในใจเสร็จ ก็เกิดอาการวิงเวียนศีรษะขึ้นมาทันที เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้งพลังนั้นทำให้คินเฟงหมดสติ หลังจากชนเข้ากับมัน2-3ครั้ง เขาก็ลืมตาขึ้นจริงๆ และมองไปที่ 923 เพียงเพื่อสังเกตว่าสถิติของเขาเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด เมื่อก่อนเป็น3หลักแต่ตอนนี้ทะลุไปเกือบ4หลักแล้ว เมื่อเห็นสิ่งนี้เขาก็ตกใจเช่นกัน เป็นไปได้ไหมที่ลูกปัดสามารถเพิ่มคุณสมบัติเป็น2เท่าได้ เขาก็คิดเช่นนั้นเช่นกัน หากผ่านไประยะหนึ่งเขาตระหนักได้ว่าแม้คุณลักษณะเหล่านี้จะเพิ่มขึ้น แต่ก็ยังไม่ถึงหลัก4หลัก สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกหดหู่เล็กน้อย และอัตราการเติบโตก็น้อยมากเช่นกัน เอาละคุณสมบัติก็ดีมากแล้ว ฉินเฟิงกล่าว เขาเห็นสัตว์ประหลาดนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ในระยะไกล มองดูรูปร่างหน้าตาของอีกฝ่ายแต่ไม่สามารถบอกระดับได้ดังนั้นเขาจึงเดาว่ามันสูงกว่าตัวเขาเองจริงๆ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้คินเฟงก็รีบวิ่งไปเช่นกัน ทันใดนั้นมีดของคินเฟงก็ฟันไปที่คอของสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดส่งเสียงหอนแต่หันหน้าไปมองที่คินเฟงและเทียนเชงที่โกรธแค้นก็ถามเขาว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ชินเฟิงผงะไปกับการกระทำของเขาและพูดต่อ อะไรนะคุณพูดได้เหรอ บทที่ 584 พวกเขาหนีไปแล้ว ไม่อย่างนั้น ฉันแค่มาที่นี่เพื่อพักผ่อนสักพัก แล้วคุณก็โจมตีจริงๆ คนน่ารังเกียจ สัตว์ประหลาดหันหัวและตะโกนใส่คินเฟง ชินเฟิงรู้สึกเขินอายเล็กน้อยและถอยหลังไป2-3ก้าว อย่างไรก็ตามเขายังคงถือดาบไว้ในฝ่ามือและมองดูเขาอย่างตั้งรับ สัตว์ประหลาดคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วรีบวิ่งตรงไป คินเฟงยังจัดการกับเขาอย่างระมัดระวัง เมื่อเห็นชายคนนั้นวิ่งเข้ามาหาเขาอีกครั้ง เขาก็เหวี่ยงดาบทันที ทันใดนั้นเขาก็ฆ่าสัตว์ประหลาดที่เข้ามาใกล้ ฉันคิดว่าผู้ชายคนนี้อาจจะแข็งแกร่งมาก แต่ฉันก็ไม่คิดว่ามันจะอ่อนแอขนาดนี้ ชินเฟิงถอนหายใจด้วยความโล่งอกมองขึ้นไปที่ด้านหน้าและสังเกตเห็นผู้ชาย2-3คนเดินมาพร้อมกับค้อนขนาดใหญ่ในระยะไกล พวกมันเคลื่อนที่เร็วมากเช่นกัน ชินเฟิงจ้องมองอย่างระมัดระวังและในเวลาเดียวกันก็ถอยหลังไป2-3ก้าวและในเวลานี้เขาก็สังเกตเห็นว่าพวกเขาหยุดอยู่ห่างจากชินเฟิงไประยะหนึ่ง โดยไม่ได้ตั้งใจที่จะเคลื่อนไหว สัตว์ประหลาดจ้องมองที่คินเฟงด้วยดวงตาสีแดงจากนั้นกัดฟันและปล่อยเสียงคำราม อย่างไรก็ตามฉินเฟิงไม่ได้จริงจังกับพวกเขา เขาเพียงแค่บินกระแสพลังงานดาบออกมาจากดาบยาวอย่างระมัดระวัง และแทงทะลุร่างหนึ่งของสัตว์ประหลาดทันที การโจมตีอย่างกระทันหันทำให้มอนสเตอร์ที่อยู่รอบๆรู้สึกตกใจมาก แน่นอนว่ามอนสเตอร์จำนวนมากก็พุ่งเข้ามาทันที เหตุการณ์เริ่มวุ่นวายมากขึ้นทันที สัตว์ประหลาดเหล่านั้นก็มองดูคินเฟงด้วยความกลัวในเวลานี้และไม่ต้องการเข้าใกล้ สัตว์ประหลาดทั้งหมดล้มลงกับพื้น ฉินเฟิงยังส่ายข้อมือของเขาเบาๆด้วยสีหน้ารังเกียจและมองเข้าไปในระยะไกล ดูเหมือนนะว่าเมื่อรู้ช่องว่างระหว่างทั้งสองฝ่ายหรือเหตุผลอื่น พวกเขาก็เริ่มวิ่งหนี คินเฟงก็อยากจะไล่ตามเช่นกันแต่คนเหล่านั้นเร็วกว่า ด้วยวิธีนี้เขาติดตามสัตว์ประหลาดไปยังพื้นที่โล่ง และเมื่อเขาต้องการไล่ตามพวกมัน เขาก็เห็นว่าสัตว์ประหลาดหายไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น ฉันจำคนเหล่านั้นที่วิ่งมาทางนี้ ฉินเฟิงมองไปรอบๆในขณะที่คิดและสังเกตเห็นลูกบอลแสงสีดำในระยะไกล และเดาว่าอาจมีปัญหา เขาเพียงก้าวถอยหลังอย่างระมัดระวัง และเห็นกลุ่มแสงบินผ่านด้วยความเร็วที่รวดเร็วมากอีกครั้ง ซึ่งทำให้เขาและฉันได้แต่ระวังตัวเท่านั้น แต่เมื่อกลุ่มแสงเข้ามาใกล้คินเฟงมันก็กลายเป็นคน บุคคลนั้นยืนอยู่ตรงหน้าฉินเฟิงด้วยรอยยิ้มอันใจดีบนใบหน้าของเขา อย่างไรก็ตามคินเฟงรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มีเจตนาชั่วร้าย แม้ว่าจะเห็นได้จากสีหน้าของเขาว่าเขาควรจะเป็นคนที่อ่อนโยนมาก แต่สัญชาตญาณลึกๆในใจของเขาบอกกับคินเฟงว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรับมือ เขายังสังเกตเห็นว่าคินเฟงกำลังจ้องมองมาที่เขาจากนั้นจึงพูดว่าหนุ่มน้อยคุณอยากได้สมบัติไหมเครื่องหมายตัวหนอน ฉินเฟิงเริ่มสนใจทันทีเมื่อเขาได้ยินคำว่าสมบัติ และถามเขาว่ามันอยู่ที่ไหน ชายคนนั้นเพียงแค่ยิ้มอย่างลึกลับ จากนั้นจึงยื่นนิ้วออกไปในระยะไกล ฉินเฟิงมองไปในทิศทางของนิ้วของเขา แต่เห็นกลุ่มเล็กๆในระยะไกล เมื่อเขาหันศีรษะไปถามชายคนนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น ฝ่ายหลังก็หายไป ฉินเฟิงทำได้เพียงเร่งความเร็วและก้าวไปข้างหน้าเท่านั้น สมาชิกในทีมที่อยู่ข้างหน้าก็ประหลาดใจมากเช่นกันเมื่อเห็นฉินเฟิงมา และถามเขาว่าทำไมเขาถึงมา ฉินเฟิงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าไม่มีอะไรฉันเป็นแค่คนสัญจรไปมาคุณไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับฉัน อย่างไรก็ตามคำพูดของเขาดึงดูดความสนใจของสมาชิกในทีมทันที และพวกเขาทั้งหมดก็มองเขาอย่างสงสัย พวกเขาแค่อยากจะพูดแต่พวกเขาก็รู้สึกถึงลมหายใจแปลกๆ เมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกบนใบหน้าของพวกเขาคินเฟงก็ถามพวกเขาโดยไม่รู้ตัวว่ามีอะไรผิดปกติ คนเหล่านั้นยังคงต้องการที่จะพูด แต่เมื่อพวกเขามองเข้าไปในระยะไกล ก็มีเงาหลายดวงปรากฏขึ้นในอากาศ พวกเขาก็รีบหลีกทางเช่นกัน ทหารโครงกระดูกหลายคนปรากฏตัวในที่ที่พวกเขาอยู่ตอนนี้ ทหารโครงกระดูกเหล่านั้นถือโล่กระดูกอยู่ในมือ และดาบกระดูกอยู่ในมืออีกข้างหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีคนที่ดูแปลกๆอยู่ด้านหลังทหารโครงกระดูกด้วย ชายคนหนึ่งสวมเสื้อคลุมสีดำแต่ถือดาบยักษ์ครึ่งความยาวอยู่ในมือ จริงๆแล้วมันเป็นสมาชิกของกลุ่มอันเดดทุกคนออกไป จู่ๆหนึ่งในนั้นก็ตะโกน คนรอบข้างก็วิ่งหนีหลังจากได้รับข่าว ฉินเฟิงเหลือบมองดาบบนร่างกายของพวกเขา และอดไม่ได้ที่จะพูดว่าคุณล้อเล่นกับฉันเหรอ คุณมีอาวุธอยู่บนตัวของคุณด้วย อย่าต่อสู้กับพวกมัน คำพูดของเขาถูกทหารเหล่านั้นดูหมิ่น ทหารต่างก็เร่งความเร็วและเริ่มวิ่งไปยังที่แห่งเดียว เต๋อเจ้า แต่เพียงเพราะพวกเขาสูญเสียความตั้งใจที่จะต่อสู้ ความเร็วการโจมตีของทหารโครงกระดูกที่อยู่รอบตัวพวกเขาจึงเร็วขึ้นกว่าเดิมมาก ทหารโครงกระดูกหลายคนเข้าโจมตีทหารคนนั้นแล้ว และแทงเขาจนตายด้วยดาบกระดูกยาวในมือของเขา ทหารบางคนมองดูคินเฟงด้วยสายตาที่ไม่เต็มใจราวกับว่าคินเฟงเป็นผู้กระทำผิดที่แท้จริงที่เป็นต้นเหตุทั้งหมดนี้ ฉินเฟิงทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อยเขาตบหน้าผากแล้วมองดูทหารโครงกระดูกที่กำลังเข้ามาข้างหน้าเขา ใบหน้าของเขายังมีร่องรอยของความเหนื่อยล้า และเขาก็พูดว่าคุณอยากทำอะไร ในหมู่พวกเขาชายในชุดคลุมสีดำที่มีเครื่องหมายหมาเอ็นเบะก็มองไปที่ฉินเฟิงอย่างสงสัยและถามว่าพวกเขาหนีไปแล้วทำไมคุณไม่วิ่งหนีล่ะ